ต้นชงโค ยืนตระหง่านผ่านลมฝน จะร้อนหนาวยังอดทนจนแกร่งกล้า ถึงแดดเผามีเงาร่มห่มกายา แล้วผลิดอกออกมา น่าชื่นชม ดอกชงโคสีม่วงงามย้ำให้คิด ผลผลิต ย่อมงามตาสง่าสม เป็นความงามประดับล่าน่านิยม จะงามได้ต้องเพาะบ่มด้วยความดี ต้นชงโคก็เหมือนครูคือผู้ให้ ทุ่มแรงกายทุ่มเทใจทำหน้าที่ ทนุถนอมกล่อมเกลาจิตให้ศิษย์มี ความรู้ดีมีคุณธรรมประจำใจ แต่ละวันเดือนปีที่ผันผ่าน ดอกชงโคยังผลิบานสีสดใส แต่ต้นที่เคยแกร่งกล้าโรยราไป ไม่มีใครหยุดยั้งรั้งเวลา เมื่อถึงการเกษียณเพียรตระหนัก ทบทวนถึงความรักอันล้ำค่า รำลึกถึงแบบอย่างที่สร้างมา ขอสัญญาจะสืบสารงานสร้างคน ขอพระคุณพระคิด อิทธิศักดิ์ ประทานรักสันติสุขทุกแห่งหน ให้เบิกบานสราญรื่นชื่นกมล เกษียณแล้วเกษมล้นทุกคนเอ่ย
คุณครูสุธัญญาบัณฑิตอนุกูล หรือครูเชง ท่านเป็นชาวกรุงเทพมหานคร จบการศึกษาระดับประถมและมัธยมศึกษาตอนต้น จากโรงเรียนเซนต์หลุยส์ศึกษา ระดับปวช จากโรงเรียนกิตติพาณิชย์ ระดับปวส จากโรงเรียนพาณิชยการสีลม และสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี จากสถาบันราชภัฏธนบุรี ศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชา เอกการจัดการทั่วไป ท่านบรรจุเป็นครูเมื่อปีพุทธศักราช 2527 ในตำแหน่งครูฝ่ายสนับสนุนการสอน แผนกธุรการประถมศึกษา จนถึงปัจจุบัน ระยะเวลาที่ท่านเป็นครูในรั้ว BCC รวมทั้งสิ้น 39 ปี คติประจำใจ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ความประทับใจใน BCC ประทับใจหอธรรมที่ดูศักดิ์สิทธิ์ ตั้งแต่ปีแรก ก้าวแรกที่ได้มาอยู่ ณ สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ และผู้บริหารเพื่อนครูที่มีความเป็นมิตรต่อกัน ชีวิตหลังเกษียณ อยู่ดูแลคุณแม่และพักผ่อนท่องเที่ยวเมื่อมีโอกาส คุณครูพันนีบุญเทพประธาน หรือครูยักษ์ ท่านเป็นชาวกรุงเทพมหานคร จบการศึกษาระดับประถมและมัธยมศึกษาตอนต้น จากโรงเรียนวรสารพิทยา ระดับปวช จากโรงเรียนอาชีวศิลปศึกษา ระดับปวส จากวิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษา วิทยาเขตเพาะช่าง สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี จากวิทยาลัยครูบ้านสมเด็จเจ้าพระยา สาขาวิชาครุศาสตร์บัณฑิต ระดับปริญญาโท จากมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาศิลปกรรม ท่านบรรจุเป็นครูเมื่อปีพุทธศักราช 2532 ในตำแหน่งครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะประถมศึกษา ต่อมาในปีการศึกษา 2561 ถึง 2564 ท่านได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะประถมศึกษา และในปีการศึกษา 2565 จนถึงปัจจุบัน ท่านเป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ระยะเวลาที่ท่านเป็นครูในรั้ว BCC รวมทั้งสิ้น 34 ปี คติประจำใจ ตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอน ความประทับใจใน BCC BCC คือบ้านหลังที่สอง ชีวิตหลังเกษียณ ท่องเที่ยวและถ่ายภาพ คุณครูกิติกาศรีอ่อนคง หรือครูไก่ ท่านเป็นชาวกรุงเทพมหานคร จบการศึกษาชั้นมศ.5 จากโรงเรียนสตรีวิทยา 2 และสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ศิลปศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกภาษาอังกฤษ วิชาโทการศึกษา ท่านบรรจุเป็นครูเมื่อปีพุทธศักราช 2534 ในตำแหน่งครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ในปีการศึกษา 2563 จนถึงปัจจุบัน ท่านได้รับมอบหมายให้มาปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งครูฝ่ายสนับสนุนการสอนแผนกธุรการมัธยมศึกษา ระยะเวลาที่ท่านเป็นครูในรั้ว BCC รวมทั้งสิ้น 32 ปี นอกจากนั้นท่านยังได้ร่วมกิจกรรมต่างๆกับโรงเรียน อาทิ ร่วมศึกษาดูงานที่เมลเบิร์น ประเทศออสเตรเลีย เข้าร่วมค่ายพัฒนาลูก BCC ค่าย BCC English Camp ช่วยงานหอประวัติศาสตร์ BCC ออกค่ายอาสาพัฒนาชนบท ร่วมกับสโมสรอินเตอร์แรก และค่ายดนตรีสัมพันธ์ของวงดุริยางค์ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2544 จนถึงปัจจุบัน ด้านชีวิตครอบครัว ท่านสมรสกับคุณครูทรงพันธ์ศรีอ่อนคง หรือครูหมี คติประจำใจ เลือกในสิ่งที่รัก และรักในสิ่งที่เลือก ทำในสิ่งที่เชื่อ และเชื่อในสิ่งที่ทำ ความประทับใจใน BCC ขอขอบพระคุณท่านผู้บริหาร พี่ๆน้องๆในรั้ว BCC ที่ได้ช่วยเหลือในสิ่งต่างๆ รวม 32 ปี ถือเป็นกำลังใจอย่างมาก ขอบพระคุณมากค่ะ ชีวิตหลังเกษียณ ขอตามรอยศาสตร์พระราชาในหลวงรัชกาลที่ 9 เรื่องเศรษฐกิจพอเพียง โคกหนองนา ที่บ้านสวน จังหวัดปทุมธานี และลงมือทำเกษตรผสมผสานแบบอินทรีย์ ปลูกผักและขยายพันธุ์ไม้ผล คุณครูวาสนาสกุลจิตรานนท์หรือครูไก่ ท่านเป็นชาวกรุงเทพมหานคร จบการศึกษาระดับประถมและมัธยมศึกษาตอนต้น จากโรงเรียนสตรีพร้อมพันธ์วิทยา ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จากโรงเรียนกุณฑีรุทธารามวิทยาคม ระดับปวส จากวิทยาลัยครูจันเกษม และสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒการศึกษาบัณฑิต วิชาเอกภาษาไทย วิชาโทศิลปศึกษา ท่านบรรจุเป็นครู BCC เมื่อปีพุทธศักราช 2535 ในตำแหน่งครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ในปีการศึกษา 2536 ถึง 2537 ท่านได้รับมอบหมายให้เป็นครูที่ปรึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ปีการศึกษา 2538 ถึง 2543 เป็นครูที่ปรึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2544 ถึง 2559 เป็นครูที่ปรึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 ปีการศึกษา 2560 ถึง 2565 เป็นครูที่ปรึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และปัจจุบันเป็นครูที่ปรึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ระยะเวลาที่ท่านเป็นครูในรั้ว BCC รวมทั้งสิ้น 31 ปี นอกจากนี้ท่านยังได้รับรางวัลต่างๆมากมายดังนี้ ปีพุทธศักราช 2544 ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ดิเรกคุณาภรณ์ชั้นที่ 5 ปีพุทธศักราช 2546 ได้รับคัดเลือกเป็นครูต้นแบบปฏิรูปการเรียนรู้ ปีพุทธศักราช 2548 ได้รับคัดเลือกเป็นครูดีเด่นระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนักศึกษา และปีพุทธศักราช 2561 ได้รับการคัดเลือกรับรางวัล 100 ปีครูดีศรีเอกชน ระดับทอง ด้านชีวิตครอบครัว ท่านสมรสกับคุณครูมนตรีสกุลจิตรานนท์มีบุตรหนึ่งคน คือนายทิติพัฒน์สกุลจิตรานนท์ BCC รุ่น 158 คติประจำใจ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น ความประทับใจใน BCC กว่าระยะเวลา 31 ปีที่ทำงานอยู่ในรั้ว BCC นอกจากจะได้รับการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เพื่อนำไปพัฒนาการเรียนการสอนแล้ว ยังได้รับมิตรภาพจากเพื่อนร่วมงาน และขอขอบพระคุณท่านผู้บริหารที่มอบโอกาสให้ทำงานในสถาบันแห่งนี้ ชีวิตหลังเกษียณ พักผ่อนและทำงานอดิเรก คุณครูอารีพุ่มชัย หรือครูรี ท่านเป็นชาวนครศรีธรรมราช จบการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนวัดควนชลิก ระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนสาธิตศึกษา วิทยาลัยสงฆ์ภาคทักษิณ นครศรีธรรมราช และสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ครุศาสตร์บัณฑิต สาขาการสอนสังคมศึกษา ท่านบรรจุเป็นครูเมื่อปีพุทธศักราช 2539 ในตำแหน่งครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม มัธยมศึกษา และได้รับมอบหมายให้ดำรงตำแหน่ง หัวหน้าระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 จนถึงปีการศึกษา 2542 ท่านเป็นครูที่ปรึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 เป็นครูสอนวิชากฎหมายเบื้องต้นระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 และครูสอนวิชาการเมืองการปกครองในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 ระยะเวลาที่ท่านเป็นครูในรั้ว BCC รวมทั้งสิ้น 27 ปี นอกจากนี้ท่านยังได้รับรางวัลต่างๆมากมายดังนี้ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ดิเรกคุณาภรณ์ชั้นที่ 5 ได้รับคัดเลือกเป็นครูดีเด่นระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนประจำปีการศึกษา 2548 ของกลุ่มโรงเรียนที่ 3 สวนหลวงร.9 และในปีพุทธศักราช 2561 ได้รับการคัดเลือกรับรางวัล 100 ปีครูดีศรีเอกชนระดับเงิน ด้านชีวิตครอบครัวท่านสมรสกับนางสาวสมเจตตะกว้านมีบุตรหนึ่งคนคือเด็กชายภูนครพุ่มชัย BCC รุ่น 178 คติประจำใจความรักความเข้าใจการให้อภัยคือสายใยของการอยู่ร่วมกันความประทับใจใน BCC ม่วงทองเป็นที่รักปานดวงใจรักษาไว้อย่าให้เป็นราคีชีวิตหลังเกษียณช่วยดูแลกิจการของภรรยาที่จังหวัดภูเก็ต คุณครูหริชยาเจริญธันวาหรือครูจิ๋มท่านเป็นชาวสงขลาจบการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนเบญจมบพิตรระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนสายปัญญาสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒวิทยาเขตสงขลาศึกษาศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ชีววิทยาท่านบรรจุเป็นครู BCC เมื่อปีพุทธศักราช 2540 ในตำแหน่งครูประจำชั้นนักเรียนระดับประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2542 ถึง 2549 ได้รับมอบหมายให้ดำรงตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้สร้างเสริมประสบการณ์ชีวิต ปีการศึกษา 2549 ถึง 2555 เป็นครูประจำชั้นนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2555 ถึง 2557 ดำรงตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ประถมศึกษา ปีการศึกษา 2557 ถึง 2559 เป็นครูประจำชั้นนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ปีการศึกษา 2559 ถึง 2562 ดำรงตำแหน่งหัวหน้าระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และปีการศึกษา 2562 จนถึงปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายส่งเสริมระเบียบวินัยประถมศึกษา ระยะเวลาที่ท่านเป็นครูในรั้ว BCC รวมทั้งสิ้น 26 ปี นอกจากนี้ท่านยังมีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ในการอบรมศึกษาดูงานทั้งในประเทศและต่างประเทศ เป็นวิทยากรให้การอบรมครูในโรงเรียนและสถาบันต่างๆ และร่วมเป็นวิทยากรในการจัดทำหลักสูตรการสอนวิทยาศาสตร์ ระดับประถมศึกษา กับสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ด้านชีวิตครอบครัว ท่านสมรสกับนายวิสาเทวอักษร มีบุตร2คน คือ นายวาทิตเทวอักษร BCC รุ่น 154 และนายณัฐเทวอักษร คติประจำใจ การทำงานครูเป็นงานที่ทำกับสิ่งมีชีวิต ไม่ใช่สิ่งของ ทุกชีวิตมีคุณค่า ทั้งนักเรียนผู้ปกครองและเพื่อนครู ต้องมีความรักความเมตตา ให้อภัย ให้โอกาส และความจริงใจในการดูแลช่วยเหลือ สร้างขวัญและกำลังใจในการทำงาน ร่วมเผชิญกับปัญหาต่างๆด้วยกัน ไม่ทอดทิ้งกัน ส่งเสริมพัฒนาให้ความยุติธรรม ความอบอุ่นใจให้ทุกคน รักและทุ่มเทในการทำงาน เป็นครอบครัว BCC ที่ทำงานอย่างมีความสุขและมั่นคงก้าวหน้าในการทำงาน ความประทับใจใน BCC มีความสุขในทุกวันที่มาโรงเรียน เรียกว่าใช้เวลาชีวิตอยู่ในโรงเรียนมากกว่าที่บ้าน ขอบคุณโรงเรียนที่ให้อาชีพและการเงินที่มั่นคง สามารถดูแลลูกๆได้อย่างมีความสุข ประทับใจพี่ๆน้องๆในความร่วมมือกัน แม้งานจะยากเพียงใด ก็ร่วมแรงร่วมใจฟันฝ่า สร้างสรรค์ผลงานให้สำเร็จลุล่วงแบบยิ่งใหญ่ทุกครั้งไป มีความรัก ความห่วงใยช่วยเหลือกัน อยู่กันแบบพี่น้อง เป็นครอบครัว BCC แห่งความสุข ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆ คุณครูทุกท่าน คณะผู้บริหารที่ให้ความร่วมมือ ความช่วยเหลือ คำแนะนำในการทำงาน ทุกความรัก ความห่วงใย ความช่วยเหลือ ทุกมือที่จับกัน จะอยู่ในความทรงจำตลอดไป ชีวิตหลังเกษียณ ดูแลคุณแม่และลูก ใช้ชีวิตกับครอบครัว ท่องเที่ยวอย่างมีความสุข ทำกิจกรรมจิตอาสา และนำความรู้ความสามารถ ประสบการณ์ที่มีมาช่วยเหลือทุกคน เมื่อมีโอกาส ตามสโลแกน มีปัญหาปรึกษาครูจิ๋มนะคะ ท้ายสุดนี้ ขอขอบคุณครอบครัวที่มีความรักความห่วงใย ให้ความช่วยเหลือสนับสนุนในทุกเรื่อง เป็นลมใต้ปีกที่ยิ่งใหญ่ค่ะ
หนึ่งวิหก โผผิน บินจากสวง ผ่านแววดวง ดาวประดับ จับเวหา กางปีกแกร่ง ท้าลมแรง แฝงศรัทธา บินลงมาสร้างความงามด้วยความดี เมื่อร่อนลง จับชงโค ต้นโตใหญ่ สร้างคนให้ มีวินัย มีศักดิ์ศรี เฝ้าสอนสั่ง ปลูกฝังจิต ศิษย์ได้มี คุณธรรม นำทางดี รอดพ้นภัย บินมาอยู่ คู่โรงเรียนที่เรารัก จนประจักษ์ แก่สายตา สิ้นสงสัย โต้วาที ตอบปัญหา ภาษาไทย ล้วนสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ไว้เนาวนาน ร้องเพลงเชียร์ แปลอักษร สอนใจอยู่ สองมือครู ประคองไว้ ใจประสาน รุ่นน้องทำ รุ่นพี่ด้วย ช่วยจัดงาน ใฝ่ใจรัก สมัครสมาน เราช่วยกัน เป็นแม่ครูคอยพร่ำสอนให้ลูกบิน ไปยังถิ่นที่ตนตามหาความฝัน เป็นลมใต้ปีกน้อยๆมานับพัน จนเติบใหญ่พร้อมหน้ากันในวันนี้ หนึ่งวิหก อ่อนแรงล้าลาโลกลับ คืนฟ้ากลับ ไปเป็นดาวพราวแสงสี เหลือไว้เพียงความทรงจำ ภาพดีๆอยู่ทางนี้ ไม่ต้องห่วง นะครับครู นอนเถอะนะเธอเหนื่อยมานานนัก พวกเรารักเธอเพียงไหนเธอย่อมรู้ ไม่ต้องห่วง พวกเราจะ คอยเฝ้าดู เหมือนเมื่อเธอ ยังอยู่ให้พบเจอ นอนเถิดนะ กล่อมเธอนอนด้วยกลอนนี้ เราจะคิดถึงพี่ถึงครูเสมอ อวนคิดถึง ฝากฟ้าไกลไปให้เธอ จนกว่าเรา จะได้เจอ เธอสักวัน
คุณครูนิรมนบุษปาวนิชหรือครูนก ท่านเป็นชาวกรุงเทพมหานคร จบการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนทุ่งมหาเมฆ ระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนยานนาเวศวิทยาคม สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากวิทยาลัยครูบ้านสมเด็จเจ้าพระยา เอกภาษาไทย และสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยศิลปากร อักษรศาสตร์ มหาบัณฑิต ท่านบรรจุเป็นครูเมื่อปีพุทธศักราช 2530 ในตำแหน่งครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย มัธยมศึกษา นอกจากทำหน้าที่การสอนแล้ว ท่านยังได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งอื่นๆ นอกเหนือจากการสอนดังนี้ ปีการศึกษา 2547 ถึง 2550 ดำรงตำแหน่งหัวหน้ากิจกรรมลูกเสือมัธยม ปีการศึกษา 2551 ถึง 2553 ดำรงตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายส่งเสริมระเบียบวินัยม.ต้น ปีการศึกษา 2556 ถึง 2557 ดำรงตำแหน่งหัวหน้างานส่งเสริมระเบียบวินัย EAP ม.ปลาย ปีการศึกษา 2558 ดำรงตำแหน่งหัวหน้างานส่งเสริมระเบียบวินัย EAP ม.ต้น ปีการศึกษา 2559 ถึง 2560 ดำรงตำแหน่งหัวหน้างานส่งเสริมระเบียบวินัย EAP ม.ปลาย ปีการศึกษา 2560 ถึง 2566 ท่านเป็นครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยมัธยมศึกษา ระยะเวลาที่ท่านเป็นครูในรั้ว BCC รวมทั้งสิ้น 37 ปี